ใครที่ดูอยู่กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะครับ จัดกันไปเลยดีกว่าครับ ห้องที่แปดนะครับ เปิดหัวมาที่ห้องที่แปดเลยดีกว่าครับ ใครที่ดูอยู่นะครับกราบสวัสดีทุกท่านครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ อ่า โอ้โห เปิดมาไม่ทันนะครับ เปิดมาไม่ทันแบบนี้ เปิดมาไม่ทันนะครับ มาดูถ้าออกน้ำเงินมาครับ ตาหน้ายัดไปเลยครับ น้ำเงินนะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดมาแล้วครับ สามแต้ม โอ้โห น้ำเงินครับ น้ำเงินมาแบบนี้นะครับ จัดไปต่อเลยนะครับ จัดไปต่อเลยครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม้นี้จัดน้ำเงินไปเลยครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ มาถึงก็ลักไก่เล่นไปก่อนเลยครับ ไม้นี้ครับ จัดไปครับ อ่ะ จัดไปครับ ห้องที่แปดนะครับ table แปดนะครับ ไม้แรกมาเลยดีกว่า การลักไก่เล่น เค้าไพ่มังกรน้ำเงินนะในแนวตั้งนะครับ จัดไปเลยครับ ไม้แรกครับ จะสวยหรูหรือเปล่านะครับ มาดูกันได้
No more bets.
ใครที่ดูกับสวัสดีทุกท่านนะครับ อ่ะ จัดไปเลยครับ ไม้นี้ สวยๆครับ เจ๊ ขอสวยๆครับ ไม้แรกครับ เปิดหัว สวยๆเลยดีกว่า หน้าห้ามาสามตามมาได้ไหม สี่ตามมา มาครับ ใบสองครับ โอ้โห สี่แต้มลดเหลือมาสี่แต้มครับ ต้องลุ้นใบสามนะครับ ต้องมากกว่าห้านะครับ แปดหลังครับ โอเค ไม้นี้บวกมาครับ ทุนห้าร้อยครับ บวกมาแล้วครับ มาดูครับ ไม้ที่สองนะครับ ผมยัดไปอีกนะครับ ผมยัด ผมยัดน้ำเงินไปนะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมยัดไปเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ดูอยู่นะครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ดูเฮียอยู่นะครับ อ่า สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ดูเฮียอยู่นะครับ มาดูกันครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม้นี้ตามน้ำเงินต่อเลยครับ ใครอยากเข้ากลุ่มน้ำเล่นผมแอดมาได้เลย เค เค สิบหก นะครับ อยากได้สูตรนะครับ ที่พัฒนามาแล้วด้วยระบบ เอ ไอ สองพันยี่สิบ ผมจัดให้ได้นะ แค่คุณแอดมาครับ มีใจจริงใจไปด้วยกันได้ครับ และเจอกันครับ อ่ะ ต่อเลยครับ ไม้นี้ จัดไปครับ น้ำเงินนะครับ เล่นไปจนกว่าเค้าไพ่จะเปลี่ยนนะครับ น้ำเงินมาแบบนี้นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ดูอยู่นะครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ หมายที่สองสำหรับห้องที่แปดนะครับ อ่า การขโมยเล่นนะครับ การลักไก่เล่นนะครับ เล่นให้เป็นบวกนะครับ
No more bets.
ครับ ไม้นี้ครับ สรุปหรือเปล่าครับ จัดไปครับ น้ำเงินมาครับ หน้าแรกมา แปดหรือเก้าครับ สองมา โอ้โห ยืนเจ็ดครับ แม่งยืนเจ็ดครับ อ้าว เราเก้าหลังนะครับ บวกมานะครับ ไม้ที่สองบวกมาอีกหนึ่ง หนึ่งพันนะครับ บวกมา มาดูไม้สามครับ ตบไปอีกครับ ตบไปครับ ตบน้ำเงินไปอีกครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตบน้ำเงินไปอีกนะครับ ตบไปอีกครับไม้นี้ อ่ามาดูนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จัดน้ำเงินไปเลยครับ จัดน้ำเงินไปอีกครับ เล่นจนกว่าเขาไพ่จะเปลี่ยนนะครับ เขาไพ่หลักมาแบบนี้นะครับ เขาไพ่รองนะครับ เขาไพ่รองให้แดงมาสามจุดนะครับ ถ้าให้แดงสามจุดแบบนี้เล่นฝั่งตรงข้ามครับ เล่นน้ำเงินนะครับ มาดูครับสถิติทางซ้าย
No more bets.
เป็นน้ำเงินมาหมดเลยครับในแนวตั้งนะครับ มาดูอัตราชนะนะครับ อยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบงเกอร์ ยี่สิบห้า นะครับ มาดูนะครับ หน้าแรกมาครับ โอ้โห แม่งเปิดหน้าแปดมา รับบล็อกแปดก่อนนะครับ โอ้โห บวกมาครับ บวกอีกพันห้านะครับ อ่า บวกมาครับ บวกมาอีกพันห้านะครับ ตอนนี้เราบวกอยู่นะครับ เราบวกอยู่ สามพัน นะครับ ลดจำนวนเล่นได้ครับ ลดจำนวนเล่นได้ครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเล่นทบหมดนะครับ อ่า ไม้นี้ลดเหลืออยู่ห้าร้อยนะครับ กำไรเรามี สามพัน นะครับ จากทุน ห้าร้อย นะครับ ในเวลาสั้นๆแบบนี้นะครับ ใครที่ดูอยู่กล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับ กล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับ เราจะเล่นแค่ห้าไม้สำหรับห้องนึงนะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนห้องเล่นนะครับ นี่คือการฉวยโอกาสเล่นนะครับ การลักไก่หรือว่าการขโมยเล่นนะครับ
No more bets.
นะครับสำหรับเกมบาคาร่านะครับ มาดูครับไม้ที่สี่ครับ ไม้ที่สี่ว่ายังไงครับ ยิงน้ำเงินต่ออีกได้ไหมครับ แปดมา เก้ามา โอ้โห เรายืนหน้าสี่ครับ เอามันไม่มีแต้ม มันแต้มเดียวนะครับ ขอให้โก้งเข้ามันครับ โก้งครับ โอเคครับ บวกครับ ไม้นี้บวกมาอีก ห้าร้อย นะครับ เป็น สามพันห้าร้อย นะครับ มาดูครับ ไม้สุดท้ายครับ ปิดกล่องไปเลยดีกว่าครับ ไม้นี้ครับ ไม้นี้ น้ำเงินอีกทีครับ น้ำเงินอีกทีครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ มาดูนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่ดูอยู่กราบสวัสดีทุกท่านครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ อยากเข้ากลุ่มน้ำเล่นอยากได้สูตรที่พัฒนาด้วยระบบ เอ ไอ นะครับ ผมจัดให้ได้นะ สูตรผมแจกฟรีนะครับ แค่คุณแอดมาครับ มีใจจริงใจนะครับ กลุ่มผมอยู่กันแบบครอบครัวนะครับ มาดูครับ ไม้นี้เปิดมาไว้
No more bets.
น้ำเงินหรือเปล่านะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะครับ เขาไพ่มังกรแบบนี้นะครับ มาดูนะครับ หน้าแรกมาครับ แปดหรือเก้าครับ อ่ะ หกมาสามมาได้ไหม โอ้โห สามแต้มครับ ขอให้มีแต้มครับ โอ้โห ลดเหลือแต้มเดียว ขอให้โกงเข้าๆครับ เสมอนะครับ โอเคครับ พอเลยครับ สำหรับห้าไม้สำหรับห้องนี้นะครับ ทุนห้าร้อยนะครับ ทุนห้าร้อยบวก สามพันห้าร้อย นะครับ โอ้โห บวกพันหนึ่ง สามพันห้าร้อย นะครับ บวก สามพันห้าร้อย นะครับ ไม่ได้หาได้บ่อยๆนะครับ จากเขาไพ่ลายไพ่นะครับ อยากเรียนรู้เกี่ยวกับการขโมยเล่น ลักไพ่เล่นนะครับ ให้เป็นกำไรนะครับ แอดผมมาได้เลยนะครับ เค เค สิบหก นะครับ สุดจัดประหลัดบอกนะครับ เล่นวันละห้าไม้นี่บวก
No more bets.
ห้าทุนห้าร้อยนี่ เดือนหนึ่งก็โหกดหลายหมื่นเลยนะครับ ไม่ต้องทำงานกันแล้วนะครับ เล่นเกมแค่ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ แล้วมาดูนะครับ แล้วมาเจอกันครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะครับ